ให้อยู่แล้วอ่ะแล้วยังไม่ทันของก็ยังไม่ทันหมด
เดี๋ยวมึงลองโทรว่าตอนนี้มันอยู่ไหน
ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยโทรอ่าทำตรงนี้ก่อน
ให้ให้ชี้ก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนดิ
ไม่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 ไปหลบร่มก่อนหลบร่มก่อน
ใช่ในกระเป๋าไม่คนเลย ในกระเป๋าผู้หญิงยังไม่คนเลย
ไม่มีแล้วพี่
เอาชี้
งั้นเดี๋ยวไปเฝ้าให้ เดี๋ยว น้ำตาลมะพร้าวไปเอง
ใช่ ผมไม่เดียวนะ
เช้าไม่ใช่ยัง ชี้ได้ก่อนชี้
ไม่ใช่
ชี้ก่อนชี้ก่อนชี้ก่อนมองมอง
นี่มันเลยถุงนะน้องนะนี่ถุงละร้อย
เอามาสองรอบครับพี่
อันนี้ร้อยไงไหม
ผมไม่มั่นใจครับ
เออประมาณร้อยหนึ่งร้อยสองร้อย
แต่ผมไม่โกหกพี่ผมต่อรองให้พี่ได้ครับพี่ช่วยผมหน่อย
ร้อยสองร้อยสามร้อย
เมื่อกี้ยังบอกพี่เอาไปทิ้งป่าอยู่เลย
ประมาณสี่ร้อย
อ่าอ่าอ่าดูเนี่ยเดี๋ยวผมผมจะค้นรถอ่ะ จับแจมือ
เดี๋ยวให้คุยเดี๋ยวพี่ให้คุย
เช้าไปปั๊มไหมเมื่อเช้าเนี่ย
อะไรครับ
ไปปั๊มไหมเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ครับ
พี่ไม่อยากไล่เพราะว่ามันมีเด็ก ถ้าไล่ไปอ่ะมันคว่ำขึ้นมา
ซ้ายไม่เคยหลบสงสาร
พี่แต่นี่ผม
ได้ต่อได้
พี่ก่อน
ถ้าต่อได้ให้มากกว่านี้ได้ป่ะ
ได้ครับ
แล้วมันจะไปที่ไหนอ่ะถูกป่ะ
หลังวัดหลังวัดมาคุณครับ
ไปมาเลย
เพิ่งมา
เพิ่งมาเลย
เพิ่งมาจาก หนูมาจากนนท์
ไปทำอะไรมาด้วยพี่เคยจับน้องหรอวะ
ได้
ม่านยิงมือขึ้นนี่นี่ มันจะได้สว่าง นู่นน่ะม่านสิบตัว หน้าต่าง
ไม่เนี่ย
ม่านหน้าต่าง
มาจากเปิดมาต่าง
มีไหม
โอเค
ไอ้เพิ่งจับเอาไว้ยี่สิบแล้ว
ก็คุยเขาไว้ตรงนี้
โอเคโอเคจ้ะเพิ่งมาค้นผู้หญิงหน่อย อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ยาใคร
ของน้องที่มาเมื่อกี้ หนูเพิ่งตื่นมันมาบอกว่าที่คุยกันไว้ ประมาณนั้นนะพี่
มีขีดได้ปะ
ผมซีนมาเหรอ
ใช่มีซีน
เฮ้ยแสดงว่าต้องมีเครื่องซีนเองอะดิ
ใช่ซีนมาเลยเนี่ย